ครับก็กราบสวัสดีคนกันด้วยนะครับอยู่กับผมเต Channel นะฮะวันนี้เราก็จะมาเล่นโหมดหมาป่าเดียวดายนะหมาป่าเดียวดายนะครับ รับ ภารกิจวันนี้ก็มี ภารกิจ login สร้างเซิร์ฟนะครับ นี่ เล่นเอาของหลายปีนะครับ ไอ้เต้ากิจกรรมฟรี วาเลนไทน์ คนข้างรักนะครับ แล้วก็ นี่นะครับกับตู้ของ นี่นะครับมีหมดเลย แต่วันนี้ผมยังได้ไม่หมดเลยนะครับ วันนี้เราก็จะปลอมตัวเป็น ติด RUOK นะครับ ปลอมตัวเป็นลูกติด RUOK นะครับ อันนี้ เราจะปลอมตัวเป็นลูกติด RUOK ก็ได้หมดมาป่าเดียวได้นะครับ จะให้เหมือนอยู่ในแคน PS นะครับ เข้าไปเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ นี่นะครับเราก็เข้ามาแล้ว เบ็ดเตอร์หัวพวกนั้นกันเลยนะ เป็นไงไอ้บอท เล่นปืนเดียวคิดว่าเก่ามาก
โอ้อยู่ไหนวะ อยู่ไหน
ไม่รู้ ไม่ได้เล่น
อู้หัวแดงจัดไป นัดหนึ่ง ตอนนั้น
เราก็ชนะมาแล้วครับ
อันที่หนึ่งเสร็จตัวไอ้ตังแต่ ไอ้ตังอันที่หนึ่งเสร็จตัวไอ้ตังอันที่สองงัดหัวเลย อีก
เอาก็ร่วงไปดิ
เอิงเอิง เอิง
นี่เติร์ดอย่างเดียวนะวันนี้ ภารกิจของเราก็คือ5หัวนะครับทุกคน เราจะเอา5-0กันนะครับ
ฟ้าระเบิดท่วมนี่ เป็นค่อยเล่นว่าเป็น ว่านี่เล่นว่าเป็น หัวเสย อีหลี ถ้านี่เล่นว่าเป็นมันเสือกเสยหัว อีหลี ตูมหัวแตก
ตีหัวแล้วนะทุกคน
สาม แล้วนะ
ไม่ได้กูได้หายยุ่งสีหัวเรา
แค่ก็สี่หัวดิ อีหลี
ตีหัวแล้วนะทุกคนของเราอะ หนุกมาก แล้วก็อ่อนให้พวกมันก่อนนะครับทุกคน
อุ้ย
อ่อนให้มันถึงตีก่อน ให้ถึงหนึ่งก่อน ให้ถึงสองดีกว่า
แค่นี้เองก็ได้สี่หัวห้า
อ่อนให้นะน้อง อ่อนให้ทักถึงตีก็แล้วกันนะ ยิงหัวกูก็ยิงหัวไม่คม โอ้ยนอ damage 1,000นะฮะ
โอ้ ไม่มึงข้านี่เล่นปืน ห้วยนี่ ไอ้สัตว์ไม่ เล่นแอป TikTok ไหม
แพ้แล้วเหรอน้อง
อืม
แค่หาเลยประเทศ
แต่ได้ซื้อมันได้สอง ได้สี่
เอาให้มันตายวงให้มันนะครับทุกคน เอาจริงเลยนะทุกคน หมดมาป่าเดียวดาย
มาแล้วละจ้าบองกัญชาที่หนูอยากได้บองกัญชาที่หนูอยากดูดพอเอา
ก็
ไปแล้วไก
ผมขอโทษทุกคนนะครับที่ทุกวันนี้ ไปหน้าล็อบบี้กันนะครับทุกคน เป็นไงกันบ้างครับทุกคน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดไลค์ให้ด้วยนะครับ อย่าลืมส่งไปให้เพื่อนด้วย อยากให้ผมทำคลิปแบบนี้อีก ก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับทุกคน แล้วก็มีอีกกิจกรรมหนึ่งให้ดูด้วยครับ นี่นะครับทุกคน ตรงนี้นะครับ เราก็จะได้ นะครับ ของรางวัลใหญ่ รางวัลใหญ่ก็มีนะครับทุกคน ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับทุกคน บ๊ายบาย